อาจารย์ครับเขานับยังไงนายกอยู่ได้ไม่เกิน8ปีครับ
คืออย่างนี้ ตอนนี้มันมีการตีความกันถึง3ตีความ ตีความที่1ก็คือว่า นายกรัฐมนตรีเนี่ย เป็นนายกตั้งแต่ปี57ที่มีการทำรัฐประหาร
แต่ตอนนั้นเขาไม่ใช่เรียกว่าเป็นหัวหน้าคสช.เหรอครับ
เขาเป็นหัวหน้าคสช.เป็นรัฐาธิปัตย์แต่ก็ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีตามที่คสช.นั้นเนี่ยเขาแต่งตั้งให้เป็นถูกไหมครับ
อันนี้คือตีแบบความข้างหนึ่งนะ
อันนี้ถ้าเกิดตีแบบนี้ปั๊บปีนี้หมดแล้ว
หมดแล้วหมดสิทธิ์
อันที่สองเขาก็บอกว่า ก็รัฐธรรมนูญประกาศใช้ปี
ครับ
60ดังนั้นก็แปลว่าเริ่มต้นที่ปี60พอปี60ก็แปลว่า60 61 62 63 64 65 67ปี
6 7นี่คืออย่างที่ 2
67หมดแล้ว แต่อย่างที่3เนี่ย <coughs> หลายคนเชื่อแบบนั้น คือต้องเป็นนายกที่มาจาก การมีพระบรมราชโองการ
โปรดเกล้า
โปรดเกล้า
นั่นก็คือวันที่9เดือนมิถุนายนปี62เป็นต้นมา
ใช่เพราะฉะนั้น62 63 64 65 66 67 68 69 8 70ก็กำลังตีความตรงนี้อยู่
ปี 70
แต่อย่างไรก็ตามตอบไม่ว่าจะหมดตอนไหนอย่างไร สิ่งหนึ่งที่นายกจะต้องเผชิญอยู่ตลอดเวลา ก็คือคนมองว่านายกเป็นเผด็จการ
เขาบอกว่าเป็นการสืบทอดอำนาจครับ
อันนี้แหละมันเป็นคำพูด นี่เรามานั่งไล่ดูอย่างนี้ ตอนที่นายกเข้ามาในปี57เข้ามาด้วยการทำรัฐประหาร ซึ่งตรงนั้นเนี่ยถ้าจะบอกว่ากระบวนการการเข้ามาไม่เป็นประชาธิปไตยก็ไม่ผิดพูดได้ แต่ถามว่าตอนที่นายกเนี่ยเป็นรัฐาธิปัตย์เข้ามาโดยที่ไม่ใช่กระบวนการประชาธิปไตยเนี่ย แต่นายกมีพฤติกรรมที่เป็นประชาธิปไตย ตอบนายกมีมาตรา44อยู่ในมือนะ
ครับ
แต่ท่านไม่ได้ใช้ด้วยความฟุ่มเฟือยนะ ท่านใช้ในกรณีที่บางอย่างเร่งรัดถ้ารอวาระ1วาระ2วาระ3มันจะช้า
เพิ่มความรวดเร็วในการแก้ปัญหา
ใช่ กับอันที่สองคนบางคนเนี่ยท่านได้พูดเป็นนัยยะแล้วว่าคุณนะ ต้องรับผิดชอบด้วยการพิจารณาตัวเองแต่บางคนดื้อ ถ้าดื้อปลด
ก็เจอม.44 เข้าไปเลย
ใช่ นั่นแหละคนใหญ่คนก็เลยมองว่าท่านเป็นเผด็จการ
ครับ
แต่เสร็จแล้วเนี่ยก็มีการร่างรัฐธรรมนูญ แต่พี่เชื่อว่าการร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับอาจารย์มีชัยและคณะเนี่ย ไม่ได้ร่างเพื่อให้ลุงตู่อยู่ต่อ เขาร่างเพื่อปราบโกง
ถ้าปราบโกงจริงเนี่ยนะฮะถ้าไม่มีเสียงสวยกมือสนับสนุนคิดว่าลุงตู่จะเป็นนายกต่อได้ไหม
คือถ้าสมมติลุงตู่เป็นนายกเพราะว่าต้องอาศัยเสียงสวที่ต๊อบพูดถูก แต่ปรากฏว่าตอนที่ลุงตู่ได้เป็นนายกเนี่ยเขาชนะในสภาผู้แทนราษฎร
สภา
ไม่ต้องอาศัยคะแนนของสวเลย คือตอนนั้นเนี่ยพี่เชื่อว่าพรรคเพื่อไทย ที่เขาแข่งกับพรรคพลังประชารัฐในการตั้งเนี่ยนะครับเขามองดูแล้ว เขารวบรวมเสียงเนี่ยไม่พอหรอก
รวบรวมเสียง
ถ้าพอเนี่ยทำไมเขาไม่เสนอคุณชัยเกษม
ครับ
ทำไมเขาไม่เสนอคุณหญิงสุดารัตน์ทำไมเขาไม่เสนอคุณชัชชาติที่เขาเสนอทำไมเขาไม่เสนอธนาธร ก็แสดงว่าเขามั่นใจว่าแพ้แน่นอน เพราะฉะนั้นนายกรอบนี้ต้องบอกว่านายกมาจากการเลือกตั้งตามครรลองประชาธิปไตย
ครับ
เพราะท่านถูกเสนอชื่อเป็นนายกโดยพรรคพลังประชารัฐ และพรรคพลังประชารัฐก็เป็นพรรคที่รวบรวมจำนวนสส ได้มากกว่ากึ่งหนึ่งของสภาแล้วก็เสนอชื่อพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรี
ครับ
แล้วก็ปรากฏชนะแข่งชนะธนาธร และอย่างนี้ไม่เรียกว่าประชาธิปไตยจะเรียกว่าอะไรล่ะ คำพูดว่าสืบทอดอำนาจหรือคำพูดเผด็จการมันเป็นวาทกรรมแน่นอนครับ
แต่ สรุปสุดท้ายก็คือว่าจุดยืนทางการเมืองของนายกรัฐมนตรีนี่ก็เข้าปีที่ 8 แล้วนะครับคิดว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้
อันนี้นะพี่ว่าถ้าเกิดท่านมองว่าปัญหาประเทศไทยเนี่ยยังมีอีกเยอะ จำเป็นต้องสะสาง และท่านเชื่อว่าท่านมีศักยภาพในการจะเป็นผู้สะสางท่านเอาต่อ พี่ว่าท่านเอาต่อ แต่ถ้าเกิดท่านคิดว่าท่านก็ทำอะไรคลี่คลายไปเยอะและปัญหามันก็ไม่รุนแรง แล้วก็มองเห็นคนอื่นที่น่าจะขึ้นมาแล้วก็สามารถดำเนินการต่อจากที่ท่านทำได้ ท่านก็อาจจะพักนะ
ก็ยังไม่รู้ว่าจุดยืนทางการเมืองของนายกรัฐมนตรีเนี่ยพลเอกประยุทธ์เนี่ยจะว่ายังไงก็ต้องดูในช่วงท้ายด้วย
แต่ตอนนี้ต้องยืนยันก่อน ท่านมาจากการเลือกตั้งตามครรลองประชาธิปไตย
เลือกตั้ง ธิปไตยนี่แหละครับ